สวัสดีปีใหม่ครับ แฟนๆ เช่าได้รถของบริษัทรถเช่าขับเองจำกัดนะครับ เปิดตัวไปแล้วแต่เป็นภาพนิ่ง ก็มีลูกค้าสนใจ จะวางเงินทำสัญญาอยู่หลายท่านนะครับ แต่ภาพนิ่งมันรายละเอียดไม่ชัดเจนก็เลยเรียกร้องอยากดูเป็นคลิปวิดีโอนะครับ อ่ะ สัญญาเช่าได้รถคันนี้คันที่เท่าไหร่วะจำไม่ได้ละ น่าจะคันที่ สิบเอ็ด นะครับ เป็น Mercedes-Benz หนึ่งร้อยเก้าสิบ อี นะครับ อ่ะ รูปลักษณ์ภายนอกเป็นรถสีน้ำตาลนะครับ <coughs> อ่ะ เดินชมรอบรถกันก่อน เป็นเครื่องยนต์ Toyota หนึ่ง เจ นะครับ เกียร์ออโต้ เป็น J ธรรมดานะครับ ไม่มีเทอร์โบ ภายนอกก็พอใช้ได้ สีสันสวยงามระดับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จอดในที่มืดนี่สวยเลย เพราะว่าจะมีตำหนิอยู่ทางฝั่งด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นประตูหน้ากับประตูหลังด้านซ้ายนะครับ มีรอยเบียด น่าจะขัดสีออกนะ นี่ตรงนี้น่าจะขัดออก ตรงนี้ก็จะมีรอยบุบนิดหน่อย ตรงนี้สีพองนะครับ สีพอง ก็ตอนแรกได้รถคันนี้มาเนี่ย กะว่าจะแต่งไว้ใช้งานนะครับ แต่ไม่มีเวลาเลยจริงๆนะครับ นี่ซื้อมาปีกว่าแล้ว เกือบสองปีแล้ว ผมเพิ่งขับได้เนี่ย เพิ่งเอามาขับได้ สามสี่ วันนะครับ เปลี่ยนยางใหม่มา เปลี่ยนยางใหม่มาสี่เส้น ไม่ได้ขับเลยนะครับ ยางใหม่ๆเลย สี่เส้นเลยยางใหม่สี่เส้น ยางปี ยี่สิบเอ็ด ก็แสดงว่าผมซื้อรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ซื้อมาแล้วจอดอย่างเดียวยางชุดนี้วิ่งไม่ถึงพันโลอ่ะแน่นอนนะครับ แล้วก็กระจกข้างเปลี่ยนมาใหม่ เห็นไหม นี่คือของเชียงกงเขาเขียนมานะ เปลี่ยนใหม่ ยังไม่ได้ทำสี อ่าภายในสวยงามนะ ผมว่าก็วินเทจสุดๆไปเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าเดิมหรือเปล่านะ ถ้าไม่เดิมก็เป็นการทำใหม่ที่สวยงามอ่ะครับ ก็ไม่ได้กิฟระดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ก็จะมีพองๆบ้าง อ่ะ สตาร์ทเครื่องให้ดู อ่า ผมขับอยู่ สามสี่ วัน อ่า ไม่ได้ทำท่อออกมา บุ้มบุ้มนะ เงียบๆ สไตล์เงียบๆนะครับ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อย แต่ถ้าวัยรุ่นเอาไปจะไปโหลดเตี้ยจะไป ทำวัยรุ่นทรงเตี้ยดูไบผมว่าก็โอเคนะ เครื่องยนต์ครับ ผมไม่มีคนช่วยเปิด นะฮะ แอร์เย็น เย็นมาก แต่ว่าแอร์มันตัดนานไปหน่อย หมายถึงคอมแอร์มันตัดแล้วผมเป็นคนขี้ร้อนอะ่ะ ผมรู้สึกได้ว่าเริ่มร้อน แต่แป๊บหนึ่งพอแอร์กลับมาทำงาน คอมกลับมาทำงานก็เย็น นะครับ ยากนิดนึงไว้เบนซ์อึ๊บ อ่า โอเค เปิดมือเดียวยากหน่อย โช้คอัพปกตินะ เป็นเครื่องยนต์ แห้งๆเดิมๆจอดฝุ่นๆเลย ไม่ได้มีการหมกเม็ดอะไร เครื่อง J Toyota วี วี ที ไอ ด้วยความที่รถคันนี้ซื้อมาแล้วไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เจ้าของเก่าก็ซื้อมาจอด ก็ทำให้ภาษีขาดต่อหลายปี อันนี้ข้อมูลเจ้าของเก่านะ น่าจะเป็นทหารอากาศอะไรเนี่ย ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้วันที่สามมกรานะครับ ขนส่งเปิดจะให้ลูกน้องไปจัดการเรื่องการต่อภาษีพรบเรียบร้อย ก็น่าจะมีการเปลี่ยนทะเบียนนะครับ เพราะว่าภาษีขาดเกินสามปีน่าจะต้อง จดทะเบียนใหม่นั่นไม่ใช่ปัญหา แจ้งไว้ให้ทราบว่าเลขทะเบียนจะมีการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าเราต่อภาษีก็ อาจจะจำเป็นจะต้องเปลี่ยนทะเบียนใหม่นะครับ เปลี่ยนเลขทะเบียนใหม่ แจ้งไว้ก่อน แต่ว่ารถคันนี้แหละ นะ กี่นาทีแล้วเนี่ย ห้านาทีนะครับ สนใจก็ทักหาแอดมินได้เลยนะครับ วางเงินทำสัญญา หกพัน บาทรับรถไปใช้ได้เลย เลือกเลือก เช่าได้ เอ่อ สี่สิบแปดงวดกับหกสิบงวดเท่าไหร่แล้ววะสี่สิบแปดงวดจำตัวเลขไม่ได้ละ <laughs> สองพัน กว่าบาทอะ เออ สองพัน สองพันแปด มั้ง สี่สิบแปดงวด สองพันหก หกสิบงวด อ่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ อ่า ก็ อยากให้มาลองขับครับ ไม่ลองขับจริงๆ ผมใช้งานอยู่เนี่ยก็ ใช้งานได้ตามปกติจะใช้เป็นรถ คันแรกคันเดียวในบ้านก็ใช้งานได้ทุกวัน จะใช้งานเป็นรถคันที่สองไว้จิบกาแฟ ก็ถือว่าเข้ากับ บรรยากาศไป meeting รถได้ไปงาน กินกาแฟได้นะครับพวก Car and Coffee อะไรประมาณนี้ได้ สวยสวยงามเลยนะครับเก็บรายละเอียดนิดหน่อย ถามว่าทำไมไม่ทำให้ ไม่ได้ไม่ได้อะไรหรอกนะแต่ไม่มีเวลาจริงๆคำว่าไม่มีเวลาเนี่ยไม่ใช่ผมไม่มีเวลาคือช่างของผมอะไม่มีเวลา คือรถที่ทำมันเยอะมากเนี่ยรถคันนี้รถส่วนตัวยังไม่ได้ทำเลยเนี่ย มาทำรถพวกนี้ใช้เนี่ยดูรถส่วนตัวจอดฝุ่นเกอะกังเลยไม่ได้ล้างไม่ได้ขับ แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่ก็หมดอีกแล้วเนี่ยเปลี่ยนแบตอย่างเดียวเลยคันนี้ไม่ได้ขับเลย คันนี้ไม่ปล่อยคันนี้รถส่วนตัว ปล่อยคันนี้ เอานะขับเบนซ์ก็คือเบนซ์อะเวลาขับคุณจะได้วิวหลักล้านเลยนะ นี่วิวหลักล้านยังไง ทำให้ดูวิวหลักล้าน เน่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  นะ เห็นโลโก้ของฝากระโปรงอ่ะเนี่ยขับรถวิวหลักล้าน นะครับไม่มีอะไรอธิบายมาก ผู้ชายขับได้สุภาพบุรุษขับได้สุภาพสตรีขับได้วัยรุ่นนักศึกษาขับได้ จะ ยังไงมุมไหนก็ขับได้ โอเค สำหรับคลิปนี้ เอาแค่นี้จำตัวเลขไม่ได้แน่นอนค่ะคันนี้น่าจะเป็นเช่าได้รถคันที่สิบเอ็ดแล้วนะครับ อ่ะ เรียกร้องสำหรับคนที่อยากเห็นคลิปนะครับไม่ได้ขับ ไม่มีผู้ช่วยถือกล้องให้ดูแต่ขับแล้วช่วงล่างช่วงเรื่องไม่มีดังนะครับ ขับสบายไปเรื่อยๆเก้าสิบถึงร้อยสบายมากเลยนะครับ อ่ะ ลาไปก่อน สนใจรีบรีบ รีบทักหาแอดมินเลยนะครับณเวลาที่อัดคลิปเนี่ย คือเดี๋ยวอัดปุ๊บแล้วจะลง YouTube เลยนะครับวันที่สองมกราประมาณบ่ายสามนะเวลาเนี้ย ก็กำลังจะมีคนวางเงินทำสัญญาแล้ว นะครับ โอเค งั้นเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ